ครั้งที่สองเนี่ยหนังสือก็ขยับขึ้นมา สามพัน กว่าเล่ม
อืม
แล้วก็ขยับขึ้นมา ห้าพัน กว่าเล่ม เจ็ดพัน เล่ม แปดพัน เล่มนะฮะ
ฮะ
จนล่าสุดเนี่ยปล่อยครั้งที่สิบเนี่ยปล่อยหนังสือไป แปดพัน กว่าเล่มนะครับก็มีผู้เอาหนังสือมาให้เนี่ยเจ็ดสิบกว่ารายนะครับแล้วก็มีผู้ร่วมงานอยู่ประมาณ
อืม ฮะ
สี่ห้าร้อยคนนะครับ
อืม
ก็ผมถือว่าการตอบรับเนี่ยมาถึงวันนี้ถือว่าการตอบรับดีครับดีเกินคาด
อืมต้องต้องถามแบบนี้ว่าหนังสือที่เอาไปปล่อยเนี่ยหลายคนสงสัยว่าเป็นหนังสือแบบไหนหน้าตาแบบไหนเป็นหนังสืออย่างเมื่อกี้ผมถามคุณอรุณสิทธิ์เอ๊ะเป็นหนังสือแบบเอ้ยเราแบบซื้อมาไม่ถูกใจเอามาปล่อยหรือเปล่าหรือเป็น
อ๋อ ฮะ อาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเราเราเราคุยกับคนหลายกลุ่มแล้วก็เราเองก็เป็นคนอ่านหนังสือหลายประเภทเราก็เลยไม่ ไม่ซีเรียสนะฮะหนังสืออะไรเราก็รับหมดเป็นหนังสือตกรุ่นหนังสือตำราหนังสือผู้หญิงหนังสือเด็กหนังสือสารคดีหนังสืออะไรเราก็รับหมด
อ่า ฮะ
ทีนี้มันตรงนี้มันอาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ที่อ่า หนังสืออะไรก็รับเนี่ยเพราะว่าทุกบ้านเนี่ยจะมีธรรมชาติของทุกบ้านจะมีหนังสือที่ไม่อ่านแล้ว
ครับ
เราก็เคยใช้สโลแกนของงานอยู่ครั้งนึงว่าหนังสือเก่าของท่านคือหนังสือใหม่ของพวกเรา
อื
นะครับหนังสือเก่าของท่านคือหนังสือใหม่ของเพื่อน
ม
ก็มีคนติดต่อมาเยอะฮะ พอเราเปิด Facebook พอเรา กระจายข่าวออกไปก็บางคนก็
อืม
ติดต่อมาว่าเนี่ยมาเก็บมาขนได้ไหมก็
โอ้ยขนาดนั้น
ก็เลยมีอาสาสมัครอีกทีมนึงเป็นทีมที่ไปเก็บไปขนนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ทำงานอยู่
อ๋อ ฮะจริงๆอย่างอย่างที่วางไว้ข้างหน้านี่คือหนังตัวอย่างของเพียงส่วนหนึ่งของหนังสือที่ปล่อยกัน
ฮะ ครับ ส่วนหนึ่งครับ
มีมีอะไรบ้างมีจิตรภูมิศักดิ์
ฮะ
มีสิทธาถะเฮอร์มันเฮเซ่
ครับครับ
มีไออัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาปล่อยหนังสือกันขนาดนี้เลยฮะอาจารย์อาจารย์วิทยากรไปเห็นเห็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
มีลงวง อ่า
ครับคือคือผมว่าบางบางคนคือเขาอ่านแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีหนังสือเยอะเขาไม่อยากเก็บหรือเขาอยากให้คนอื่นอ่านต่อใช่ไหมครับเขาก็ไปปล่อยหรือบางสำนักพิมพ์เนี่ยอาจจะมีเหลือเยอะเขาอาจจะไปปล่อยอะไรเงี้ยแต่คนที่อ่านเนี่ยเขาก็จะเจอหนังสือนี้เขาก็สนใจเพราะความสนใจคนหลากหลายไง
อืม
คือผมว่าคนที่ไปงานเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์อยากได้หนังสือฟรีอย่างเดียวแต่เขาไปเพราะสนุกเพราะมันมีหนังสือให้เลือกเขาอาจจะหนังสือบางเล่มเนี่ยมันหาหาไม่ได้หรือไม่เจอพอไปเจอในงานนี้เขาก็ดีใจที่ได้เจอหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ผมว่าก็สนุกนะเป็นกิจกรรมที่ที่ส่งเสริมการอ่านให้คนมาเจอกันอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 ซึ่งจริงๆแล้วบางเล่มนี่ก็ไม่ใช่หนังสือที่แบบว่าเป็นหนังสือ ไม่ใช่หนังสือที่คนจะเอามา ปล่อยมาง่ายๆนะใช่ไหมฮะ
เป็นหนังสือดีด้วยเป็นหนังสือ
ครับ
ใช่อย่างอย่างจิตภูมิศักดิ์เล่มนี้ก็คือหาลำบากมากแล้ว
ดี ครับครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วคือจริงๆเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงถ้าเกิดเกิดจะมีคนไปขนไปขายต่ออย่างนี้มีไหมพี่
อันนี้มีปัญหาฮะ รู้สึกเราจัดช่วงครั้งที่สามครั้งที่สามพอครั้งที่สองคนก็เยอะครั้งที่สามก็เริ่มเต็มที่เลยหนังสือก็มาเยอะคนก็มาเยอะ
ครับ
อันนี้ก็ตอนช่วงนั้นเรา การปล่อยหนังสือเนี่ยหนังสือทุกเล่มเราประทับตาว่าปล่อยนะฮะในในในหนังสือเนี่ยในครับเราจะประทับว่าปล่อย
อืม
อืมอืม
ทีนี้ เพื่อให้รู้ว่าหนังสือเนี่ยไม่เกี่ยวกับเชิงพาณิชย์เป็นหนังสือที่เราต้องการจะเผยแพร่ต้องการจะปล่อยต่อนะครับ
อืม อืม ครับฮะ
ทีนี้พอครั้งที่สามเนี่ยอย่างในภาพเนี่ยมันวุ่นวายมากมีคนไปเลือกไปรื้อเราไม่ได้จัดระเบียบอะไรเลย ก็มีบางคนได้มากเกินบางคนมาช้าหน่อยก็ไม่ได้
ไม่ได้
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยไม่ดีละ
อืม
คนที่สนับสนุนหนังสือเรามาหรือเอาหนังสือมาให้เนี่ยเขาจะหาว่าเราไม่ใส่ใจ
อืม
คล้ายๆว่าไม่ไม่ไม่ตรงตามเจตนาเราก็เลยมีการบริหารจัดการนิดหน่อยโดยการจับบัตรสีฮะ สีสีละห้าสิบใบเป็นกรุ๊ปฮะโดยที่ไม่บอกว่าเราจะหยิบสีอะไรขึ้นมา
อืม
สีแต่ละสีเนี่ยก็ก็ไม่รู้ว่าจะโดนจับก่อนหลังแล้วเราก็คะหนังสือฮะคะหนังสือเป็นยี่สิบสามสิบชุดคือไม่ว่าท่านมาก่อนมาหลังเนี่ย
อืม ครับ
จะได้แน่นอนพ็อกเก็ตบุ๊กคนละห้าเล่มแล้วก็แมกกาซีนอีกสิบเล่มรวมแล้วสิบห้าเล่ม
อืม อืม
แล้วหนังสือเราก็คะไว้เรียบร้อยแล้วอพอชุดนี้ผ่านไปชุดใหม่มาแล้วก็เอาหนังสือใหม่มาเท
อืม
ซึ่งตรงนี้ได้ทุกคนยุติธรรมได้หนังสือกลับบ้านแน่นอน
ฮะ
เราเรารับประกันว่าทุกคนได้หนังสือกลับบ้านแล้วถ้า เลือกจนหมดแล้วเนี่ยถ้ายังไม่กลับเนี่ยตอนจะเลิกเนี่ยก็มาเลือกต่อดี
ครับ อ่าก็แล้วแต่จริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งมันมีจุดเด่นเหมือนกันนะฮะงานแบบนี้คือมันเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของ
ครับ
หลายๆคนในการที่จะเข้ามาได้แบบพบเจอหนังสือแล้วเหมือนเป็นการนักอ่านก็ได้มาแลกเปลี่ยนหนังสืออ่านกันในงานนี้ได้ด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์วิทยากรในฐานะที่อาจารย์ก็ทำเรื่องหนังสือมานานเห็นเรื่องการศึกษามาเยอะอาจารย์ไอโครงการแบบนี้เนี่ย นอกจากที่เราเห็นอย่างเห็นอย่างเครือข่ายหนังสือเนี่ยที่อื่นเขามีเคยทำกันไหมฮะในต่างประเทศ
อ๋อเพราะว่าต่างประเทศเขาทำหลายอย่างนะครับวิธีที่จะส่งเสริมให้คนอ่านหนังสือเนี่ยนะครับเช่นส่งไปตามห้องสมุดหรือมีอาสาสมัครไปอ่านหนังสือนะบางคนไปอ่านหนังสือตามรถเมล์ตามอะไรต่างเพื่อกระตุ้นให้คนอ่านหนังสือนะคืออ่านออกเสียงอะ
อืม ครับ
ทำให้คนรู้สึกว่าเออได้ฟังได้ฟังถึงคุณไม่ได้อ่านคุณคุณต้องฟังอ่านออกเสียงเลยในรถเมล์ในรถไฟฟ้ารถอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะอาสาสมัครเขาเขารณรงค์ให้คนอ่านหนังสือไงเออคุณคุณคุณก็ได้ฟังอ่ะบางทีมันมีวรรณกรรมดีๆอย่างเงี้ยคุณก็เอ๊ะหนังสือนี้น่าสนใจนะเวลาเขาอ่านออกเสียงมันเหมือนเป็นละครไงใช่ไหมคนก็สนใจอันนี้ผมว่าเขาทำหลายอย่างหรือว่าตามสวนสาธารณะตามที่สาธารณะต่างมีหนังสือให้คนอ่านอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ขึ้นรถเมล์แล้วไปอ่านออกเสียงอย่างนี้เลยเหรอฮะ ครับ อืม อืม
ผมว่าก็ต้องทำหลายๆอย่างประกอบกันนะฮะ
จริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยการการที่มันคนมีส่วนร่วมอะไรแบบนี้เนี่ย
ครับครับ
อย่างอย่างงานนี้อาจารย์มองว่าเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ผมว่างานนี้ก็ดีนะแต่ผมอยากจะให้ออกไปสู่ต่างจังหวัดมากขึ้นนะฮะหรือว่ามีคนทำแบบนี้มากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นกลุ่มเดียวใช่ไหมฮะคนที่อยู่ในกรุงเทพซึ่งคนในกรุงเทพเนี่ยความจริงเขาก็พอมีหนังสืออ่านนะแต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยมันจะขาดแคลนนะฮะ
ครับ อืม
และน่าจะทำต่างจังหวัดด้วยอะไรด้วยหรือว่าอาจจะทำวิธีอื่นอาจจะมีหนังสือเหลืออาจจะส่งให้ห้องสมุดบ้างมีเครือข่ายบรรณารักษ์อะไรต่างๆเนี่ยนะถ้าคนที่เป็นบรรณารักษ์มาเนี่ยต้องให้เขาเป็นพิเศษอ่ะเพราะหนังสือมันจะเผยแพร่สู่ส่วนรวมมากขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม อืม
แต่อันนี้มันมันเป็นส่วนตัวไงก็ได้เป็นส่วนตัวบางคนก็ดีนะอ่านเสร็จเอากลับมาคืนเอามาแลกต่อบางคนก็เอาไปเก็บไว้เลยคนอื่นไม่ได้อ่านต่ออะไรเงี้ยมันมีหลากหลาย
อืม อ่า ครับ ฮะคุณอาชาสิทธิ์นี่
ฮะ ครับ
เอาไปเก็บด้วยเลยหรือเปล่าหรือว่า
อ๋อไม่ไม่ไม่
กำลังจะคิดว่าต้องปีนี้อาจจะต้องเอามา
ใช่ครับ
มามาแลกกัน
ครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ผมอยู่ต่างจังหวัดก็เลยไม่ไม่ได้มาแต่ว่ากะว่าเนี่ยถ้าคราวต่อไปจะเอามาเอามาแลกบ้างเพราะว่า
ฮะ
หนังสือนี่ โดยส่วนตัวของผมมันมีมีเยอะแล้วก็บางเล่มอ่านแล้วแล้วก็เพื่อเก็บไว้บนชั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมฮะถ้าเรา
อืม
เอามาแบ่งให้เพื่อนๆเอ่อหรือคนอื่นๆได้อ่านด้วยเนี่ยก็ก็อาจจะช่วย เอ่อให้คนอื่นเนี่ยได้เกิดแรงบันดาลใจหรือว่า เอ่อมีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากอ่านหนังสือต่อไปเหมือนเหมือนเหมือนกับเราที่ซึ่งเคยได้อ่านมาอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่หนังสือที่ผมมีเนี่ยมันเป็นหนังสือที่ปัจจุบันในตลาดนี่หาไม่ได้แล้วเป็นหนังสือยุคเก่าๆเป็นหนังสือยุคอ่า
อืม
สิบสี่ตุลาหกตุลาหรือหนังสือต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็ซื้อเก็บตั้งแต่สมัยเราอยู่ปีหนึ่งฮะเวลาคนมาขายเนี่ยเราก็อยากให้หนังสือพวกนี้ไปสู่คนอื่นๆบ้าง
ครับ ครับ
ครับ
อืมเป็นเหมือนการแบบกระจายความรู้กระจายเรื่องราวที่แบบเออแบ่งกันรู้ดีกว่าเรื่องแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่
นะฮะถ้าถามในฐานะที่แบบว่าเมื่อกี้บอกว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
การเป็นแบบว่าคนต่างจังหวัดแต่เรารักการอ่านชอบอ่านหนังสือเนี่ยมันมีความยากลำบากไหมในการที่แบบว่าเออในการจะเข้าถึงหนังสือดีหรือหนังสือที่อยากจะอ่านสักเล่ม
ครับก็สมัยสมัยผมเรียนอยู่ต่างจังหวัดนี่ มันก็ การที่จะได้อ่านหนังสือ ออกใหม่หนังสือดีๆเนี่ย ยากค่อนข้างยากเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยถ้าอยากอ่านหนังสือต้องไปร้านหนังสือใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ร้านหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีหนังสือจำพวกที่เขาเลือกที่จะจะต้องให้วางตลาดใช่ไหมฮะ
อืม
พวกหนังสือ ดีๆพวกหนังสือแบบว่าเอ่อส่งเสริมความคิดหรือเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าหนังสือที่ว่า เอ่อหายากเงี้ยหนังสือต้องห้ามเงี้ยมันแทบจะไม่ไปไม่ถึงต่างจังหวัด ทีนี้พอผมมากรุงเทพมาเรียนต่อในในมหาวิทยาลัยเนี่ย ผมก็ตื่นเต้นมากเลยที่ได้ได้เห็นหนังสือพวกนี้มีมีเต็มไปหมดเลยพวกหนังสือแบบอ่าอย่างฉันจึงมหาความหมายของอาจารย์วิทยากรเชียงกูลเนี่ย
อืม อ่า
สมัยผมอยู่
เจอแฟนแฟนเจอกันซะแล้ว
สมัยผมอยู่ต่างจังหวัดนี่ผมแทบจะหาไม่ได้เพราะว่า
หาไม่ได้อะ
เราก็อ่านได้อย่างเดียวจากจากในอินเทอร์เน็ตนะที่เขาไปโพสต์ว่าอ๋อเนี่ยคุณวิทยากรเชียงกูลแกเขียนว่าหางนกยูงสีแดงฉานเนี่ยเราก็จำได้แค่ท่อนหางนกยูงสีแดงฉานแต่พอเรามากรุงเทพเราได้มาเจอโอ้เจอเป็นเล่มอะนะฮะเราก็ตื่นเต้นมากรู้สึกว่า
อืม อ่า อืม
จะทำยังไงให้แบบ ให้คนน้องๆที่ที่ที่โรงเรียนเราหรือว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยได้ได้ได้อ่านบ้าง
อ่า อ่าหรือใครก็ตามนะได้มีส่วนร่วมในการของ
ใช่ ได้มีส่วนร่วมด้วย
ของการได้แบ่งปันหนังสือแบ่งปันความรู้กันอ่านนะฮะ
ใช่ ครับ
ซึ่งนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆที่เรากำลังจะจัดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวมีกิจกรรมแบบนี้จะส่งผลยังไงกับการอ่านมีจะทำให้การอ่านดีขึ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ